เต้นปิดงานไม่เป็นไรเนาะเพราะเวลามันหมดแล้ว ก็เห็นพวกเรา สำหรับวันนี้นะคะครูเกศกับครูผา ดีใจมากเลยเนาะที่ได้มาตรงนี้แล้วก็เห็นความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ทุ่มเทสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ มีการยืมตัวกันด้วย <laughs> สุดยอดนะคะ ในเรื่องของประเมินจากตรงนี้กลับไปหน้าด้านด้านหน้าประเมินสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะ ผู้นำหลายๆคนมีแววแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ เห็นที่นี่นะคะว่าอยากได้อะไรไม่บอกเลยว่า เพลงยังไม่เอาเหรอค่ะก็จัดให้นะคะ เราพยายามเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ฝึกไปด้วยกัน ตรงนี้สิ่งที่จะใหม่สำหรับที่นี่ก็คือเรื่องการห้องเพลงนะคะ เท่าที่เห็นที่ขึ้นมานี่ห้องเพลงเรายังไม่เป๊ะไม่เป็นไรนะคะ พยายามนับได้บ้างแล้วแต่อาจจะหลุดในการขึ้น แล้วก็บางคนก็จะเข้ามาสู่เนี่ยท่าได้นะคะ อันนี้เรื่องห้องเพลงเป็นดับแรกค่ะ จะมีอยู่ ที่ยืมตัวค่ะ ทุ่งฝนสามและทุ่งฝนสี่การนับห้องเพลงจะขาดไปหนึ่งจังหวะ หนึ่งสองไม่ไม่มี หนึ่งสองแบบจะหายไปหนึ่งจังหวะ มันจะเหมือนเรานับเดิมนะคะเรานับหนึ่ง สองสมัยอดีตก็เห็นสิ่งด้วยกันบอกเอาไปหนึ่งสองสามสี่เด้ หนึ่งเก้าอีกกับสอง เนาะเออ ที่ที่เป็นอย่างนี้นะคะบอกเหตุผลก็คือว่า ทำไมเราต้องเต้นห้าชุดเหตุผลนะ ห้าชุดเพราะว่าถ้าเราไปทำแบบเบสิกที่ไม่มีชุดนะ บางคนผู้นำนะวีกับวีจะว่าแปดสิบแปดรอบแขนกับเฮตวีมาแหละปกติแล้วเขาไม่ให้เกินสองแปดก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณสองแปด เพราะอะไร เพราะกล้ามเนื้อมันจะล้า กล้ามเนื้อมันอยากได้ท่าใหม่แล้วค่ะ คุณทำแบบนี้กับฉันน่ะไม่รู้กี่ครั้งคุณก็เอาไป เอาไป เอาไปก็เมื่อยอดีตได้นี่ข่อยอดีตได้ขอไปเรียนสิแล้วทุกมือนี้ <laughs> เราหยอก วันนี้เราก็ใช้แค่สองแปด สองแปดเราก็เมียมโบไว้ หรือเราจะ double knee ไว้ใช่ไหมกล้ามเนื้อมันจะไม่ล้า ถ้ากล้ามเนื้อใช้ท่าเดิม ทำอะไรเดิมๆมันสะสมความเมื่อยล้า ใช่ไหมนักวอลเลย์บอลที่ตอนนี้บุ๋มบิ๋มไม่ได้ไปอเมริกา เพราะอะไรตี อย่างเดียวหัวเสาโอเคไหมเสียดายมาก <laughs> ประมาณนั้นนะคะก็คือมันจะทำให้ผ่อนคลาย อ๋อ ประมาณนั้นแล้วก็ อะไรอีกนะคะคะ สำหรับที่ขึ้นวันนี้ก็เรื่องของเราขาดความมั่นใจในการเต้นแค่นั้นเองเพราะว่าเข้าใจ ถือว่าต้องชื่นชมนะเพราะว่าสุดยอดเลยนะคะในการที่มีส่วนร่วมเนาะ แล้วก็ และและจะขอบอกเป็นครั้งแรกของครูเก๋ครูผาที่ที่สอนที่สอนคนที่เต้นบล็อกแล้วมาโชว์ครั้งแรกเลยนะคะตบมือให้เราเลยที่ขึ้นมาโชว์ค่ะบ้านทุ่งฝนโมเดลเลยนะคะทุ่งฝนโมเดลเลยที่จะให้โชว์เพราะนั้นที่ไปก็จะเป็นการบ้านนะถ้ามาโชว์อะไรแบบนี้นะแต่นี่เราอยากให้ได้เพื่ออะไรเพราะเราขึ้นเวทีที่ที่ว่าการอำเภอแล้วเราแจ้งเกิดที่อำเภอแล้วใช่ไหมคะแจ้งเกิดแล้วว่าเราเป็นท่าชุดได้เราก็ต้องจำได้เพราะฉะนั้นไปเพิ่มความแข็งแรงที่น้องปุ้ยบอกว่าอยากเพิ่มความแรงความแข็งแรงก็คือน้ำหนักที่ลงแล้วแขนที่ใส่แขนที่ใส่ก็ตึงแขนก็ต้องตึงล็อกตัว ตามล็อกท่าล็อกขาเต้นบ่อยๆถ้าเราเต้นแบบเราเต้นมันกับบ่มีแห้งแล้วมันก็ไม่ได้ ถ้า butterfly เวลาเต้นใช่ไหม butterfly ถ้ามันเห็นสิเด้ เสร็จลงก็มันก็มันก็ต้องอกมันจะได้อก ได้อกได้ไหล่เราอยากได้อะไรอย่างนี้เราได้อันนี้ใช่ไหมคะได้อันนี้ถ้ายกแบบนี้เราได้หัวไหล่ใช่ไหมคะถ้ายืดแบบนี้พยายามใช้มือในการเต้นหลายๆอย่างเพื่ออะไรเหตุผลของเราก็คือเราอยากได้สุขภาพสุขภาพไม่ใช่แค่เต้นแล้วได้หัวใจอย่างเดียวนะถ้าเต้นแบบเต้นตลอดนี่หัวใจได้อันเดียวแต่ว่าขี้โผล่ก็ออกคือเก่าแค่อันนี้ก็เยอะเอเล่คือเก่าเพราะว่าบ่เฮ็ดเห็นบ่แต่ว่าเราเต้นแล้วได้หัวใจแน่นอนแอโรบิกได้หัวใจแต่กล้ามเนื้อเราล่ะใช่ไหมเราเปิดมวลกล้ามเนื้อต้องเช็คดูว่ามวลกล้ามเนื้อเราเป็นอย่างไรบ้างอันนี้นะคะเพิ่มความแข็งแรงแบบนี้แล้วก็ท่าที่ปลอดภัยแนะนำนิดนึงเนาะท่าที่เตะที่คุณผาให้ก็คือตัวนี้หลักการก็คือเราเตะไปตรงๆทั้งทั้งแข้งแล้วก็งมปลายเท้างมปลายเท้าระดับเราเตะเบาๆแค่นี้ค่ะงมปลายเท้าลงนิดนึงงมไปอย่างนี้พอนะคะแล้วถ้าลันจ์ท่านี้เขาเรียกท่าลันจ์เนาะเวลายืดเหยียดเราจะใช้เยอะท่าลันจ์อ่ะเวลาเราทำเนี่ยเพราะเรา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 เรียบร้อยกุลสตรีทุ่งฝนน่ารักมากยืนซ้ำนี่แหละค่ะจักสิลันเป็นตั้งไหนลันไปได้ <laughs> เพิ่นก็เต้นท่านี่พอหอดท่านี่เพิ่นก็จังสี่ละต้องแบบพึบมาสิใช่ไหมแล้วแบบนี้พอลันมาไม่ให้เลยปลายเท้าเพราะอะไรเหตุผลถ้าเลยปลายเท้าแล้วกระดูกหัวเข่าเคลื่อนโอเคใช่ไหมคะอ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ที่ครูผาบอกว่าอย่าเอาโตไปก่อนด้วยนะก็คือเอานี้ไปตัวตรงๆ มันก็ไปอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปบิดอะไรนะ หลักการแอโรบิกก็คือลำตัวตรงทุกอันเลย แต่ว่า เวลาเมมโบทำไมเขาเต้นแล้วเขาเขาใช้เขาใช้น้ำหนักในการทิ้ง มันก็จะออกมาเอง มันเข้ามาเขาพาไปดิ เข้าไปเฮ็ด เคยเฮ็ดอยู่แต่ก่อนก็เคยเฮ็ด <laughs> เป็นก็เฮ็ดงานแต่จริงๆมันโมแมนต้องเฮ็ดแบบนี้ ทิ้ง แล้วก็เบาๆเวลาลงไปเท้าเบาๆแล้วก็ยืด อย่างมันแมมโบ้นะไปเท้าลงแล้วก็ยืด กลับมา ยืดแบบนี้นะคะ โอเค ท่าที่อันตรายท่าไหนอีกไหม
เขาไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว
อ่า
ค่ะตัวเนี้ยจริงๆที่พากันทำ box step อะอย่างเงี้ยถอยลอยถอยลอย ถ้าตัดได้ก็ตัดแต่ถ้าทำให้ถูกต้องมันก็สวยแต่เราทำไม่ค่อยถูกต้องมันจะพันขาเจ้าของลง
หมายถึงเราใช้หรือเปล่าคะ box step
เขาใช้กันแบบคล้ายๆ V step อย่างเงี้ย
ได้ใช้ไหมคะท่าที่ครูผาพูด
ใช้
เราเคยใช้ไหม
มันจะมันจะคล่องของขา
เราไม่เคยใช้ค่ะเขาถามเราไม่เคยใช้
เอาแค่เป็น V แต่จริงมันเป็น box step อะเป็นอย่างนี้แล้วก็ก้าวก้าวแค่นี้
ใช่ แต่ก่อนมี
มันจะอย่างนี้ถ้าเราทำถูกต้องมันจะก้าวก้าวขาถึงเข้าไปแต่
หนึ่งสองสามสี่
แต่เราก้าวไม่พ้นไง
ห้า
มันจะคล่องขาลง
หก เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถ้าเราอยากใช้นะ
ถ้าจะใช้นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณโอ้ยบิดอีกแล้วโอ้
ไม่ ก็แค่นั่นหน่อย ไม่แต่ขานะลำตัวไม่ไปถ้าเราเอาลำตัวไปด้วยมันมันจะไปเกี่ยวเข้านะแต่จริง box step เราจะใช้แค่กล้ามเนื้อขาบล็อกลงมา
ใช่ใช่ใช่ โอเคอ่ะฟัง
ใส่มันจะใส่ถ้าเราใช้ท่าไหน
ฟังจาก ผู้เข้าอบรมนะคะสะท้อนกลับมาให้ ครูหน่อยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ อ่า <laughs> ขอ
ได้
ขอ ขอขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
ได้ไหม
โอเคไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้า
โอเค
ปีหน้าต้องได้บล็อกนะ ปีหน้าได้สองบล็อก
อืม
อ่า
อืม
เอาเอาฝากไว้เพราะว่าผู้นำอยากได้การเพิ่มทักษะศักยภาพเพราะว่าในการนำแล้วก็ในการสั่งท่าเราจะสั่งท่าเราต้องรู้ว่าเราจะไปท่าไหนผู้นำเราต้องรู้ก่อนผู้นำเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปท่าไหนเราถึงจะสั่งคนข้างล่างได้เพราะฉะนั้นเข้าตรงนี้สติก่อน
เราต้อง
ถึงจะสั่ง
ภาพพื้นฐาน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว add ไลน์ครูเก๋ไปจากน้องปุ้ยนะคะ เดี๋ยวไลน์อยู่กับปุ้ยปุ้ย add ไลน์ผู้นำแล้วก็สอบถามได้เดี๋ยวครูเก๋จะส่งท่า basic ใน YouTube ว่าชื่อท่า แล้วก็ไปดู แล้วเขาเต้นเขาอาจจะเต้นถูกหรือไม่ถูกนะ YouTube มันเป็นอันสาว dance น่ะสาว dance ที่ไม่ใช่นักแอโรบิกสาว dance เขาก็จะทำแบบของเขาบางที อันนี้ที่ครูเก๋ครูผา มาแนะนำข้อมูลในการเต้นหรือว่าทฤษฎีต่างๆนี่ อันนี้อ้างอิงจากสมาคมแอโรบิกแดนซ์แห่งประเทศไทยนะคะ อาจารย์แม่ดรกัลยาที่เป็น ประประธาน และเป็นเป็นผู้นำเข้าแอโรบิกเข้าสู่ประเทศไทยด้วย แล้วทีมของครูเก๋นี้ได้เข้าไปแข่งขันด้วยนะคะ ก็ได้ที่หนึ่งของภาคอีสาน แล้วก็ได้รองชนะเลิศของประเทศไทยค่ะ ในปีหก หก หกสี่ใช่ไหม หกสิบสี่ หกสิบสี่
ระดับระดับประเทศ
อ๋อ เป็น ใช่ไหม อ๋อ อ๋อครูเก๋เกษียณพอดี เกษียณแล้วอยู่บ้าน <laughs> เกษียณแล้วอยู่บ้าน โอเค ก็ ก็ตรงนี้ก็สามารถ คือระดับประเทศมันจะมี อ่า เขาเรียกค่ายเนาะ ค่ายผู้ยิ่งใหญ่แอโรบิกของประเทศไทยอยู่สองค่าย ค่าย หนึ่งของกรมพละศึกษา อาจจะมีอะไรต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ อันที่สองก็คือสมาคมแอโรบิกแดนซ์แห่งประเทศไทย แต่วิทยากรสลับไปสลับมาดึงกันไปดึงกันมา แต่ว่าตอนนี้แยกค่ายนิดอาจจะมีบางอันที่คลาดเคลื่อนกันนิดเดียวค่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่ลักษณะความสมบูรณ์ในการเต้นท่านี้ โอเคประมาณนั้นนะคะ ถ้า ท่าที่เราแนะนำไม่อยากให้ใช้นะคะ ท่าที่แนะนำไม่อยากให้ใช้เลยในการเต้นท่าแรกเลยนะคะ ไม่รู้ยังมีไหม ที่เราเวลาคูณดาวลงนะคะ เราจะใช้อันนี้แบบหัวซักหัวขำอยู่นี่แหละ อันนี้อันตรายควรจะตัด เพราะ เพราะว่าเลือดไหลเวียนเข้าสู่หัวใจไม่ทัน หัวใจจะขาดเลือดแล้วก็จะเวียนศีรษะหน้ามืด เพราะว่าเวลาอันนี้หลักการก็คือเวลาเราเต้นเต้นอยู่นี่ห้ามหยุดอยู่กับที่ใช่ไหมคูณดาวเขาจะจำเป็นต้องออกกำลังกาย ออกกับแบบนี้ก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน เข้าที่แล้วค่อยมาย่ำย่ำย่ำแยกแยกแยกแล้วก็ยืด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 แล้วมานี่มาเนี่ยเราเสร็จแล้วสิพอมายืดจริงๆน่ะให้ทำแค่แบบนี้แบบนี้ที่พาทำพอนะคะ อันท่าที่ลงอันนี้น่ะตัดออกนะคะค่ะ
การทำหัวเข่าใช่ไหมเรายังทำกันอยู่ไหมตอนนี้ทำกันอยู่ไหม
หมุนเข่า หมุนเข่าก็คือเป็นอดีตแล้วนะคะ หลักทฤษฎีไม่รองรับ ไม่รองรับในการหมุนเข่านะคะทำแบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่าลูกสะบ้ามันจะเคลื่อน ลูกสะบ้านะคะ ลูกสะบ้าสิพังเนี่ยเขาจะว่าเจ้าโบราณมาจากไสว่าก็จะหมุนงามค่ะกับหมุนด้วยกัน <laughs> ไม่หมุนนะคะ ไม่หมุนและไม่ก้ม อ่า มีแค่นี้ที่อันตรายแล้วก็ อ่าของเรามันเต้นเบานะก็เลยไม่ค่อยเห็นอ่าคืออย่าขย่ม อย่าขย่มแบบ ขึ้นมาเข่า ข้อเท้านะคะแล้วก็อย่าสะบัด สะบัดนั่นเองก็คือเอาไปยืดแบบนี้
ยกยก
ห้ามขย่มห้ามสะบัดห้ามกระแทก
สกิปย่อสกิปยก
อืม
เป็นเป็นลำไม้ไผ่อะ
อ่า ให้ความปลอดภัย อันนี้นะคะ
พอว่าได้สูงกับว่าเป็นอย่างแค่ให้เขาหูว่าให้ยกกลางหัว แต่ว่าเป็นสะบัดหัว
อืม ค่ะ อะไรนะคะ
อันนี้พอได้แต่ว่า support ได้อยู่พอได้
ตรงนี้ดึงดึงนี้ใช่ไหม เอ่ออันนี้ไม่ บำรุงใช่ไหมที่ท่าย่อยืดใช่ไหม
ไม่ต้อง
เวลาทำย่อยืดหรือเวลาทำท่าไหน ยืดเหยียดเขาเขาทำท่าไหนอยู่ตอนนั้น ก็ก็ ก็จะเป็นท่าย่อยืดเท่านั้นเองที่เราต้องมีแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เอ่อ
มันมันมันยาก
ไม่ชัดเจน
มันวิธีถ้าจะให้ถูกต้องก็คือเหมือน squat ลงที่เราไปนั่ง
ที่ถูกต้องก็คือไม่ไม่เขย่ง
นั่ง
อ่า อ่า
เพราะว่าบางทีเส้นเอ็นเราอ่ะมันจะตึงไป
อ่า
บางทีเราทำไม่ถูกต้องมันก็จะหนีไป แต่ถ้าถ้าอยากให้ถูกต้องก็แค่ย่อย่อยืดย่อยืดย่อยืด กล้าม
พยายาม ก็กลับมาที่ขากว้างอยู่นะ
มันอยู่ที่
ต้องกว้างให้ได้นะ
มันอยู่ที่มันอยู่ที่ผู้นำถ้าผู้นำพา
ต้องกว้างให้ได้นะแบบนี้ก็เสียศูนย์ แบบนี้เสียศูนย์ในการย่อยืด บางงาม ฉึก จึกเน่นๆวันนี้ไม่ได้พาย่อยืดเลย โอเค ไม่ได้พาย่อยืด อะไรอีกไหมคะทางนี้ ยิ้มสวยทางนี้ยิ้มสวย <laughs> ทุ่งฝนสี่มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมคะ มีไหม มีไหมคะจะกลับบ้านแล้วนะ
นอนได้เนาะ
<laughs>
เออกินหน่อย
อ๋อ
ร้อยไปร้อยไปได้ร้อยไปย่ำแย่ร้อยไป
ตายตาย ก็
มีอะไรอีกไหม
โอเคเนาะ ถ้างั้นก็ขอบคุณนะคะน้องปุ้ยผู้จัดแล้วก็น้องโหม่งนะคะหัวหน้างานปฐมภูมิแล้วก็โรงพยาบาลทุ่งฝนทุกคนขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ขอบคุณชุมชนเราทุกชุมชนเลยนะคะที่มาร่วมฝึก ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเราทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะยินดีนะคะขอบคุณค่ะ สุดยอด อ่า
ขอเสียงปรบมือให้ครูผาและ
อ่า
พี่เก๋
มาถ่ายรูปกับคู่เนี่ยสันนะเอ ครู่กับซิยูกลางเนี่ยนะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณครูผากับคุณครูเก๋นะคะ
มามาคู่สินังน้ำแน่ ให้คุณครูยืนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทายอยู่ ให้ถ่ายรูปกับคุณครูเอาให้โอกาสถ่ายก่อนก็ได้ให้โอกาสถ่ายก่อน พอดีพอดีจะมีมอบ อ่าของ
มือเศร้าบ่คักมือเศร้าบ่คัก
ของคมนาคุณนะคะ ให้กับท่านวิทยากรด้วย
มือเศร้าเห็นคู่บ่คักว่าสั่นเด้